วันนี้เราจะไป ลงเหมืองกันนะ ก่อนอื่นก็เตรียมตัวก่อนเลย ใส่ชุดใส่อะไรให้เรียบร้อย ไปกัน ขอดูก่อนว่าเราขาดเหลืออะไรไหม ดูดิข้างล่างนี้มีเหมือนจะมีถ้ำอยู่นะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราคราฟทอชก่อนเราไม่มีทอชเรามีแค่2แท่งเอง โอเคขออนุญาตเผา เลย รอก่อนนะ สักครู่สักครู่ โอเค เสร็จละ เคลียร์ของก่อน มา คราฟทอชกันเลย มาสัก20กว่าแล้วกัน26นี่แหละ เฮ้ย creeper มาจากไหนวะ ระเบิดบ้านเราจนได้โอ้โห แย่มาก ต้องซ่อมเนี่ย ดินนิดเดียวเอง เดี๋ยวเข้าไปเอาดินก่อน แหม อยู่เฉยก็มาระเบิดกันเฉยเลย โอ้ ไป อดซ่อมบ้านกันดีกว่า เสร็จเรียบร้อย ลาเชือกหลุดอีก เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม อาหารเนาะอาหาร ขออาหารก่อนเลย เลือดลด โอเค ข้างนอกก่อน ออกไปสำรวจข้างล่างก่อนนะว่ามันมีอะไร ใช้ทางเข้าทางอะไรเปล่า คงจะเสร็จแล้วมั้ง อ่ะ ล่ามลามาก่อน ลากลามา วันนี้เจ้าลา อยู่นี่ไว้นะ โอเค ใส่เผาเสร็จแล้วมั้ง โอเคเสร็จแล้ว โอเค ถือว่าครบแล้วทุกอย่าง งั้นไปสำรวจกันเลย ดูดิข้างใต้นี้มีอะไรหรือเปล่า จะมีทางไปต่อไหม ไม่มีนะ โอเค งั้นขึ้น ไปหาที่อื่นกัน ดูซิจะมีที่ไหนหรือเปล่า แล้วจำพิกัดไว้ด้วยนะว่าประมาณ 100 กับ 67 700 อะไรประมาณนี้ ทางกลับบ้านเรา โอเค เราไปทางนี้แล้วกัน ทางทิศนี้แหละ นี้มีถ้ำน้ำ คงไม่สำรวจนะ อันตรายเกิน เดี๋ยวหายใจไม่ออกตาย อันนี้ก็ถ้ำน้ำเหมือนกัน โอเค ขอดูรอบๆก่อน มีทางไปไหม โอเค ทางนี้ โอ้ย ตรงนี้มีหลุมเหมือนระเบิดเลยว่ะ โคตรแปลกอะ โอเค จะค่ำแล้วด้วย รีบไปเลยดีกว่า ขอ รีบๆเลย ฟ้ามืดแล้ว โอ้ อันนี้ก็น้ำเหมือนกัน ข้างล่างนี้มีอะไรเปล่า ขออนุญาตย่อ มันจะไม่มีอะไรนะ โอ๊ย ธนู โอ้ ถอย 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 สู้ยาก skeleton เนี่ย ไม่มีโล่ ไม่มีอะไร สู้ยาก โอเค โอ้ ข้างขวาก็มี อันตรายจัง ยังไง ใช่ปะ ทางลงถ้ำปะ ขอให้เป็นถ้ำหน่อยเถอะ ขี้เกียจหาแล้วเนี่ย จะกลับบ้านแล้วเนี่ย โอเค ทางถ้ำวะ เยี่ยม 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 โอเค ลึกพอสมควร โอ้ย creeper เอาไงดี ฟันไม่ได้ โอ้ย เต็มเต็มเลย โอเค ระเบิดอีกแล้ว ไปทางไหนดีเนี่ย มีทางลงไหม มีทางลงดีๆไหม โอ้ย มีเหล็ก มีเหล็ก ขอขุดเหล็กก่อน โอเค ได้3ก้อน ก็ยังดี ไปทางลง ประมาณตรงนี้ โอเค ปักท็อตมืดมากเลยอะ ไม่ได้ปรับให้มันสว่างมากนะ ต้องวางท็อตให้มันสว่างเอา โอเค ทางลงอีก ระเบิดอีกแล้ว เฮ้ย สเกเลตัน โอ้สวยแล้วสวยแล้ว ขึ้นด่วนๆเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวยจริงสวยจริง เกือบตาย โอเค เอาไงดีเนี่ย ไหวไหมเนี่ย โอเค 3ตัว สเกเลตัน 1ตัว โคตรจะโชคดีเลย โธ่ เอาไงดี ทางมาแล้วกัน โอเค หลังจากเราเคลียร์ซอมบี้เสร็จนะ เดี๋ยวเราไปเอาไม้ที่เราวางไว้กัน โอเค ลงสำรวจข้างใต้กัน มีทางลงปะเนี่ย ตันปะเนี่ย ตันวะ ทางนั้นนะ ตรงนี้มีทองด้วย มีเหล็กด้วยเนี่ย โอเค ขุดก่อน ขุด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  พังแล้ว เปลี่ยน โอเค อ่ะ ขึ้นไป โอ้ ตรงนี้ก็เหล็กอีกแล้ว ขุดกันเลย โอเค ถือว่าเริ่มได้เยอะแล้วนะ น่าจะ10กว่าก้อนแล้วมั้งเนี่ย 17ก้อนแล้วป่ะ 10กว่าก้อน 10กว่าก้อน มันจะมีทางลงไปเรื่อยๆเนี่ย แต่มันแคบมากเลย โอเค ค่อยๆเลาะไป เอ้ย เจอทองด้วย เราน่าจะทำที่ขุดเหล็กนะ เหล็ก 17 ก้อนจริงด้วย ทำที่คราฟ โต๊ะคราฟก่อน แล้วก็เตา โอเค เผากันเลย รอไป โอเค ได้3ก้อนแล้ว 4ไหม เอา4เลยไหม เผื่อไว้สักก้อนนึง โอเค เก็บไป เก็บ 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 ครับ ที่ขุดเหล็กเลย pickaxe เหล็ก iron pickaxe ขุดกันเลย โอเค ไป ลงข้างล่างต่อนะ เผื่อเจออะไรดีๆอีก เผื่อเจอเพชร เจออะไร เจอเหล็กเพิ่ม ดูสิ มีอะไรไหม มืดมาก ขออนุญาตปักท็อตไปเรื่อย ท็อตหมดเราขึ้นเลยนะ โอเค ได้แค่นี้แหละ ท็อตหมดแล้ว กลับกันเลยดีกว่า โอเค เรามาถึงข้างบนแล้วนะ ขึ้นไป กลับบ้านเลยแล้วกัน position เราประมาณ 170 700 นะ โอเค เดินกลับบ้านกัน ก็ถือว่าได้เหล็กมาพอสมควร นิดหน่อย 17 ก้อน เราเอาไปคราฟชุดกันดีกว่า ยังไม่ต้องทำอะไรมาก หรือทำฟาร์มดี คราฟชุดก่อนดีกว่านะ ไว้ป้องกัน เราสู้ monster ยากอะ เล่นในมือถืออะ มันสู้ยาก ต้องถึกๆไว้ก่อน ไป ไปกันเลย โอเค ถึงบ้านแล้ว หวัดดีเจ้าลา โอเค ในสุดก็ถึงบ้าน ก่อนอื่นก็เผาเหล็กเลย ไป ทำอะไรกันต่อดีเรา ไปขุดทางลง เหมืองเราต่อดีกว่า โอเค โอ้ มืดมากเลย ขุดสักนิดนึงแล้วกัน โอเค ขุดไป ขุดไป มืดๆนี่ก็ขุดนะ โอเค น่าจะต้องใช้เวลาหลาย EP เลย เราค่อยมาเลาะทีละ EP แล้วกัน โอเคขอ เอา อย่าพึ่ง ทางลงมันไม่เท่ากัน โอเค ขออนุญาต ขึ้นไปทำทอชก่อน ยังไง มี ถ่านไม้2อัน ทำทอชกันก่อนเลย คราฟสติ๊กก่อน ไม่มีสติ๊ก โอเค เรียบร้อย ไป ผมวางไว้ โอเค ไป ปักเลย ขุดกัน ไปเลย โอเค เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ขุดลงเล็กทีละน้อยทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อย เอาพอให้มันลึกไปเรื่อยๆอ่ะ ปิดคลิปเราก็มาทำอย่างนี้กันเรื่อยๆนะ ก่อนปิดคลิปอะนะ โอเค เหล็กได้เท่าไหร่แล้ว14ก้อน โอเค ครับหมวกครับกางเกงกัน โอเค ดูสิ ว่าใส่แล้วเป็นไง โอเคดูดีใช้ได้ เกาะมี5เกาะ โอเคถือว่า ได้มาครึ่งหนึ่งนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยเดี๋ยวในคลิปหน้าเรามา ไปไหนต่อดี เอาไว้ค่อยคิดแล้วกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วย บาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า